สวัสดีครับ วันนี้ก็มา มาลองสนามใหม่กันนะครับ Rouge Marina Airsoft Field ครับ ก็เป็นสนามริมน้ำนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ก็ดูได้ตามลิงก์ด้านล่างในคลิปนะครับ ก็วันนี้มาออกมาลุยกัน ก็ใช้ปืนยาวเช่นเคยครับ ก็ในสนามก็จะเป็นประมาณนี้ เอ่อ ก่อนจะลงสนามก็ป้ายยาตัวเองกันก่อนครับ เห็นลุงลูกซองพี่เขาเท่แล้วก็เดินไปถาม
ไอ้นี่มันแปะ ลงไปเลยเหรอครับ ศูนย์นะครับ
ป้ายยาตัวเองอีกแล้ว
แปะครอบไปเลยครับผม อ๋อ
ศูนย์สวยดีครับ ชอบน่าสนใจ
ตัดกัน
เกก็มาเริ่มเกมกันเลยครับ ก็เวลาเล่นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแต้มนะครับ เวลาเกิดก็จะเสียแต้มไปหนึ่งแต้ม ก็ใครเกิดใหม่ก็จะไปกดปุ่มเอา ก็แล้วแต่ว่าจะ เล่นกันกี่แต้ม สามสิบแต้มอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมขึ้นมาข้างบนครับ ลอยฟ้ามาก่อนเลย ก็รัวๆไปครับ เราถือโอกาสดักไว้ตรงนี้ แต่คราวนี้ มีปัญหาเรื่องแม็กครับ ก็เลย อันนี้รู้สึกลูกมันจะไปแจมข้างใน ก็แก้ปัญหาหน้างานกัน
โอ้ย
สุดท้ายแก้ไม่รอดครับ ต้องหนีกลับไปแก้ข้างหลัง พอเรียบร้อยครับ กลับมาแก้ โอเค ใช้ได้ เทสนิดหนึ่ง ไปลุย แล้วสนามมันจะเปิดโล่งๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีเป็นห้องแคบๆนิดนึง อันนี้ก็ ยังบ้าขึ้นข้างบนอยู่ครับ ชอบเล่นของสูง แล้วก็รีโหลดปุ๊บเห็นอะไรแวบๆก็เลยขึ้นไปยิงครับ จริงๆก็ไม่ทันหรอก
ขวาเข้า
<laughs> ก็เริ่มเหนื่อยเอาการครับ นี้เบื่อแล้วครับเล่นของสูงเรามาลงเข้าห้องกัน ก็เลยลองมาอันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะครับก็ เดินเล่นได้ ต้องเข้าไปเคลียร์ห้องครับจริงๆไม่เห็นว่ามีพี่อยู่คนหนึ่งเขาไปดักอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างหน้า ก็เลยวิ่งออกไปดูนึกว่ามีอะไร ออกไปออกไปชึบ อ้าวมี มีพี่คนหนึ่งเขาอยู่แล้วก็เลย มาด้านนี้แทนครับ มาเล็งทางนี้แทน ก็คราวนี้แม็กหมดแล้วครับก็เลย ใช้ปืนสั้นแทนแล้วกันก็วิ่งเข้าไปเลยครับ ก็จริงๆปืนสั้นลูกซองอะไรก็เล่นกันได้หมดครับสนามนี้เป็นสนาม C เรียกว่า ซี คิว บี ก็มีมุมที่เป็น sniper ได้อยู่ครับ ตอนนี้เป็นบังเกอร์แบบออกเตี้ยๆก็ถ้าย่อๆก็จะวิ่งกันได้อ่ะเห็นมีคนจะขึ้นมาข้างบนครับก็เลยสอยซะหน่อยน้องเขา อันนี้ไม่มีใครออกแล้วครับจะหมดเวลา อ๋อหมดเวลาไปเกมต่อไปกันเลย ตอนนี้คนเริ่มมากันเยอะแล้วครับก็จะมี อยู่ประมาณสิบกว่าคนได้ก็แบ่งกันไป แล้วก็เขาบอกให้เอาปืนเอาไปวางทิ้งเล่นได้นะครับ ก็นี้ก็เลยเอาลูกซองไปวางไว้ เผื่อจะได้ใช้งานนั่นเอง เยก็มาวางไว้ตรงนี้ เตรียมรอเผื่อเราวิ่งมาถึง เยโหลดลูกเรียบร้อยเตรียมลุยครับ ไปลุย ยังยังครับยังติดใจของสูงอยู่ ขึ้นไปเล็ง แต่ฝั่งนู้นจะมี sniper อยู่คนนึงครับ ก็เรียบร้อยครับ แล้วเนี่ยครับเวลาตายเราก็จะมากดสวิตช์มันก็จะมีแต้มแต้มเขาก็จะมีค่อยๆลดไปเรื่อยๆครับพอหมดเวลาสิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็มานับแต้มดูหรือใครแต้มหมดก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไป ก็คือทุกคนทุกคนเป็นแต้มตามชีวิตนั่นเอง ใครอยากเกิดช้าเกิดเร็วก็ไปเลือกเอา ก็ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งครับก็ ยังมีที่ดีที่เดียว ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นช่วงโค้ดเบต้ามั้งเปิด ก็ใครสนใจก็ลองไปดูครับ เขาก็มีอุปกรณ์ให้เช่าเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงก็สถานที่ยังไม่เรียบร้อยมากเท่าไหร่ แล้วคราวนี้กระสุนปืนยาวหมดครับ ก็เลยกะว่าจะวิ่งไปหาลูกซองที่เราวางไว้เมื่อกี้ แต่กว่าจะวิ่งเข้าไปได้นี่ โอ้โห ลำบากเอาเรื่องเลย ตายแล้วตายอีก สุดท้ายก็มาได้ครับ เอาละ แต่ว่าถามว่ามีประโยชน์ไหม พอกันครับ นี่ นะ แล้วก็มุดไปเข้าไปใต้บันไดครับ เพื่อหวังจะไปเคลียร์ห้อง แต่พอออกไปเท่านั้นแหละ เปี้ยะ เรียบร้อยครับ แล้วจริงๆโดนจากข้างหลังครับ มีมุม sniper ส่องมา ก็ไม่ไหวแล้วครับ ไม่เกิดแล้ว เหนื่อยขอพักแล้วกัน ก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกครับ กับยาดมยาดมคู่ใจ ชื่นใจไปเลย ใครสนใจก็ลองมาเล่นดูครับ สนาม Rouge Marina Airsoft Field ก็มีภาพสวยๆจากตาช่างกล้องมือดี อันนี้ดูหลอนๆนะครับ เสียวหลังยังไงไม่รู้ ลองดูครับ ใครสนใจ ก็สนามในร่มอากาศไม่ไม่ร้อน แล้วก็ อากาศถ่ายเทดี เพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำนั่นเอง ก็เดี๋ยวไว้มาเล่นใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ รอบหน้า